พี่ปิมรู้ไหม ตอนนั้นที่พี่ปริมวิ่งหนี ตอนที่พี่ปิมเดินออกไป ไม่สนใจพิม พิมน้อยใจมากนะ ทั้งงง ทั้งเสียใจ พี่ปิมทำอย่างนั้นทำไมอ่ะออโตคาจิ เว้ย
ก็ใครมันจะไปทนไหวอะ โดนซะขนาดนั้น
ทนอะไรคะ
Te amo. Aku cinta kamu. Mahal kita.
มาฮากีตาไอเซ
Aishiteru.
ซาราเงะ
Saranghae.